ตอนที่ 1วังหลวงเปรียบประดุจมังกรหลับไหลที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามลำตัวของมันคือแนวกำแพงสูงตระหง่านเกล็ดของมันก็คือกองทหารองครักษ์ผู้ภักดีและลมหายใจของมันคือกระแสข่าวลือที่ไหลเวียนไม่เคยหยุดนิ่งและสำหรับเหมยหลิงสาวใช้ปลายแถวที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่ถึงครึ่งปีวังหลวงแห่งนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับกรงทองอันกว้างใหญ่ไพศาลชีวิตของนางเรียบง่ายดั่งสายน้ำที่ไหลเอื่อยตื่นแต่ย่ำรุ่งเพื่อทำงานจิปาถสารพัดตั้งแต่ขัดพื้นไม้จันในตำหนักจนขึ้นเงาวับราวกับผิวน้ำในทะเลสาบยามสงบไปจนถึงการช่วยนางกำนัลฝ่ายซักล้าง เตรียมน้ำอุ่นสำหรับเหล่าเจ้านายชั้นสูง เหมยหลิงเป็นเพียงเด็กสาวกำพร้าจากหมู่บ้านเล็กๆที่โชคชะตาพัดพาให้มาอยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลจากคำว่าบ้านที่สุดนางไม่มีเส้นสายไม่มีอำนาจต่อรองใดๆสิ่งเดียวที่นางมีคือสองมือที่ขยันขันแข็งกับหัวใจที่อ่อนโยนดุจปุยฝ้ายซึ่งดูเหมือนจะเป็นคุณสมบัติที่ไม่จำเป็นเลยสำหรับสถานที่ที่ทุกคนต้องสวมหน้ากากเข้าหากันแห่งนี้ วันนี้ก็เช่นกันขณะที่เหมยหลิงกำลังง่วนอยู่กับการใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดใบของต้นโบตันในสวนหย่อมเล็กๆข้างห้องเครื่อง นางก็ได้ยินเสียงซุบซิบของเหล่าสาวใช้รุ่นพี่ที่จับกลุ่มกันอยู่ไม่ไกลนักหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงที่สุดในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาหนีไม่พ้นเรื่องการหายตัวไปของอ๋องเจียงหยางอี้หรือที่ใครต่อใครต่างขนานนามลับหลังว่าอ๋องอสรพิษ นี่ก็ครบ3 เดือนพอดิบพอดีแล้วนะที่ท่านอ๋องเจียงหยางอี้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเสี่ยวเหลียนสาวใช้ช่างจ้อเริ่มต้นบทสนทนาด้วยน้ำเสียงที่ทั้งตื่นเต้นและหวาดหวั่นพวกเจ้าว่าป่านนี้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ชู่เบาๆหน่อยสิเสี่ยวเหลียนอาเฟิงสาวใช้ที่ดูมีอาวุโสกว่าปรามเพื่อนพลางสอดสายสายตามองไปรอบๆเดี๋ยวก็ได้หัวหลุดออกจากบ่ากันพอดีข่าวว่าฮ่องเต้ทรงกริ้วหนักสั่งปิดข่าวเงียบแต่เรื่องใหญ่ปานนี้มีหรือจะปิดปากคนทั้งวังได้ ข้าได้ยินจากขันทีเฒ่าในตำหนักใหญ่ว่าคืนก่อนที่ท่านอ๋องจะหายไปมีคนเห็นเงาประหลาดวงเวียนอยู่แถวตำหนักเหมันของพระองค์ด้วยนะเสี่ยวเหลียงกระซิบกระซาบต่อเขาว่ากันว่าเป็นอาถรรพ์ เพราะท่านอ๋องผู้นี้สังหารคนมานับไม่ถ้วนวิญญาณเหล่านั้นคงตามมาทวงแค้น เหมยหลิงลอบถอนหายใจแม้จะมาอยู่ที่นี่ไม่นานแต่นางก็ได้ยินกิตติศัพท์ความโหดเหี้ยมของอ๋องเจียงหยางอี้จนหนาหูว่ากันว่าพระองค์มีไอเย็นแผ่ออกจากร่างราวกับเหมันนิรันดร์ดวงตาคมกริบดุจเหยี่ยวสามารถมองทะลุเข้าไปถึงจิตใจอันดำมืดของคู่สนทนาวาจาทุกคำเฉียบขาดดั่งมีดน้ำแข็งและไม่เคยมีผู้ใดยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ได้เกินหนึ่งก้านธูปโดยไม่ตัวสั่นงันงกเป็นลูกนกตกน้ำหุบปากพวกเจ้าเสียเสียงทรงอำนาจของโม่ชิงหัวหน้าสาวใช้ดังขึ้นจากด้านหลังทำเอาวงสนทนาแตกฮือราวกับผึ้งแตกรังเรื่องของเจ้าขุนมูลลายมิใช่สิ่งที่บ่าวไพร่เช่นเราจะนำมาพูดเล่นกันได้อยากลิ้นขาดกันหรือไรกลับไปทำงานของตนเองให้เรียบร้อยบ่ายนี้จะมีพายุเข้าเตรียมตัวเก็บผ้าที่ตากไว้ให้ดี สิ้นคำสั่งทุกคนก็รีบสลายตัวกลับไปทำหน้าที่ของตนทิ้งไว้เพียงเหมยหลิงที่ยังคงเช็ดใบโบตันต่อไปเงียบๆในใจของนางไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอ๋องเจียงหยางอี้เหมือนคนอื่นๆกลับกันนางรู้สึกสงสารเขาอยู่ลึกๆคนที่มีชีวิตอยู่ท่ามกลางความเกลียดชังและหวาดระแวงจะมีความสุขที่แท้จริงได้อย่างไรกันนะ แล้วคำทำนายของโม่ชิงก็แม่นราวกับตาเห็นเมื่อตะวันคล้อยต่ำลงเมฆสีเทาดำทะมึนก็เริ่มตั้งเค้าจากทิศตะวันตกลมกระโชกแรงหอบเอาไอเย็นเยือกมาปะทะผิวกายไม่นานนักม่านฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่งราวกับฟากฟ้ากำลังพิโรธเสียงอสนีบาตเปรี้ยงประหนึ่งโทสะของทวยเทพทำให้วังหลวงที่เงียบสงัดอยู่แล้วยิ่งดูวังเวงน่าขนลุก เหมยหลิงเพิ่งจะนำอาหารเย็นไปส่งให้เหล่านางกำนัลที่ตำหนักในเสร็จสิ้นขากลับมายังเรือนพักของสาวใช้นางต้องเดินฝ่าสายลมและสายฝนที่สาดซัดเข้ามาไม่หยุดหย่อนร่มกระดาษน้ำมันในมือแทบจะต้านทานพายุไว้ไม่ไหว ขณะที่นางกำลังจะเลี้ยวตรงหัวมุมกำแพงหินที่ทอดยาวไปยังเรือนพักนั่นเองหูของนางพลันได้ยินเสียงบางอย่างแว่วมาตามสายลมมันเป็นสุรเสียงเล็กแหลมที่สั่นเครือจนแทบจะกลืนหายไปกับเสียงพิรุณที่สาด เหมียว เหมยหลิงชะงักฝีเท้านางเอียงหูฟังอีกครั้งเพื่อความแน่ใจมันไม่ใช่เสียงลมและไม่ใช่เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันแน่นอน เหมียวเหมียว เสียงนั้นดังมาจากพุ่มไม้หนาทึบข้างทางเดินมันเป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวังด้วยสัญชาตญาณของคนรักสัตว์เหมยหลิงไม่ลังเลที่จะก้าวเข้าไปหาต้นเสียงทันทีแสงจากโคมไฟในมือสาดส่องเข้าไปในพุ่มไม้ที่เปียกชุ่มและสิ่งที่นางเห็นก็ทำให้นางหัวใจกระตุกณตรงนั้นร่างเล็กๆของแมวตัวหนึ่งกำลังนอนขดตัวสั่นเทาขนสีขาวปลอดของมันบัดนี้เปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลนและสายฝนจนมอมแมมแต่ถึงกระนั้นก็ยังมองเห็นประกายสีเงินยวงยามต้องแสงไฟที่ขาหลังของมันมีรอยแผลฉกรรจ์คล้ายถูกสัตว์ใหญ่กัดจนเลือดซิบดวงตาสีเพลินคู่สวยที่ควรจะสุกใสกลับหม่นแสงลงและคลอหน่ำไปด้วยหยาดน้ำใสๆโอ้น่าสงสารเหมยหลิงพึมพำกับตัวเอง นางวางร่มและโคมไฟลงอย่างไม่เสียดายก่อนจะค่อยๆย่อตัวลงช้าๆไม่ต้องกลัวนะเจ้าตัวเล็กข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก เจ้าแมวตัวน้อยเมื่อเห็นนางก็พยายามจะถอยหนีทั้งที่ร่างกายแทบจะไม่เอื้ออำนวยมันส่งเสียงขู่ในลำคออย่างน่าขันแต่แววตาของมันกลับฉายแววหวาดระแวงและอ้างว้างอย่างถึงที่สุด หัวใจของเหมยหลิงอ่อนยวบลงทันที นางรู้ดีว่าการนำสัตว์เข้ามาเลี้ยงในเขตวังหลวงเป็นเรื่องต้องห้ามหากถูกจับได้โทษสถานเบาคือเคี่ยแล้วไล่ออกไปแต่หากโชคร้ายอาจหมายถึงชีวิตแต่จะให้นางทิ้งสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะตายอยู่ตรงหน้าไปได้อย่างไรกัน นางทำไม่ลงจริงๆมาเถิดนะให้ข้าช่วยเจ้านางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดเท่าที่จะทำได้พลางค่อยๆยื่นมือออกไปอย่างเชื่องช้า ชั่วขณะนั้นเองสายฟ้าได้ฟาดเปรี้ยงลงมาอีกครั้งส่องให้เห็นภาพตรงหน้าอย่างชัดเจน เจ้าแมวสีขาวสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจดวงตาสีเพลินเบิกกว้างมันจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเหมยหลิงราวกับจะหยั่งวัดอะไรบางอย่างในที่สุดเมื่อไม่เห็นภยันตรายใดๆในแววตาของหญิงสาวมันจึงค่อยๆหยุดขู่และยอมให้นิ้วเรียวของนางสัมผัสกับหัวเล็กๆของมันอย่างแผ่วเบา ความลังเลทั้งหมดในใจของเหมยหลิงมลายหายไปสิ้นนางตัดสินใจในเสี้ยวขณะนั้นเองนางถอดเสื้อคลุมตัวนอกที่เกือบจะแห้งของตนเองออกอย่างรวดเร็วก่อนจะช้อนร่างที่สั่นเทาของเจ้าแมวน้อยขึ้นมาอย่าง ทนุถนอมห่อมันไว้ในอกเสื้อเพื่อมอบความอบอุ่นและป้องกันสายฝน ไม่ต้องกลัวแล้วนะนางกระซิบปลอบโยนข้าจะพาเจ้าไปที่ที่ปลอดภัย ในคืนที่วังหลวงตกอยู่ภายใต้เงาแห่งความหวาดหวั่นและสายฝนที่โหมกระหน่ำสาวใช้ปลายแถวคนหนึ่งได้ทำในสิ่งที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของนางไปตลอดกาล โดยไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวเล็กที่กำลังซุกตัวสั่นเทาอยู่ในอ้อมอกของนางนั้นมีความลับที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่นางจะจินตนาการได้ซ่อนอยู่ เรือนพักของสาวใช้ปลายแถวเป็นเพียงห้องสี่เหลี่ยมเล็กเท่ารูหนูมีแค่เตียงไม้แข็งๆกับตู้ใบจิ๋วสำหรับเก็บสมบัติไม่กี่ชิ้นทว่าสำหรับเหมยหลิงในยามนี้มันกลับกลายเป็นตำหนักลับที่ซุกซ่อนสมบัติล้ำค่าซึ่งอาจนำมาซึ่งหายนะได้ทุกเมื่อความอบอุ่นจากร่างกายของเจ้าแมวน้อยในอ้อมแขนทำให้นางรู้สึกถึงภาระอันหนักอึ้งที่ต้องแบกรับ นางวางร่างเล็กๆลงบนผ้าปูเตียงที่สะอาดที่สุดอย่างแผ่วเบาเจ้าแมวสีขาวขยับตัวเล็กน้อยดวงตาสีไพลินที่รีบรือจับจ้องทุกการกระทำของนางอย่างไม่ไว้ใจเหมยหลิงรีบนำอ่างดินเผาใบเล็กไปรองน้ำฝนที่ยังคงไหลจากชายคาก่อนจะฉีกชายผ้าจากเสื้อตัวเก่าของตนเองมาชุบน้ำอย่างเบามือเพื่อทำความสะอาดบาดแผล อยู่นิ่งๆนะเจ้าตัวเล็กข้าจะล้างแผลให้นางเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลราวกับปุยนุ่นอาจจะแสบหน่อยนะแต่เดี๋ยวก็หาย ทว่าเจ้าตัวเล็กกลับไม่ให้ความร่วมมือง่ายๆทันทีที่ผ้าชุบน้ำเย็นเฉียบสัมผัสกับบาดแผลมันก็ส่งเสียงขู่คำรามในลำคราวกับพยัคฆ์ตัวจิ๋วพลางตะปบกรงเล็บที่หดซ่อนไว้ใส่เหมยหลิงอย่างรวดเร็วแม้จะไม่มีเล็บแหลมคมกางออกมาแต่มันก็เป็นการแสดงออกถึงการปฏิเสธอย่างชัดเจน เจียงหยางอี้ในร่างแมวรู้สึกทั้งเจ็บปวดและขุ่นเคืองจนแทบคลั่งเขาคืออ๋องผู้สูงศักดิ์สตรีสามัญผู้นี้เป็นใครบังอาจมาแตะต้องร่างกายของเขาตามอำเภอใจเยี่ยงนี้แต่เรี่ยวแรงที่หดหายไปพร้อมกับหยาดโลหิตทำให้เขาทำได้เพียงแสดงความเกรี้ยวกราดผ่านท่าทีหยิ่งผยองเท่านั้น เหมยหลิงถอนหายใจเจ้าแมวอะไรกันหยิ่งเสียยิ่งกว่าคุณชายในละครโรงงิ้วเสียอีกเอาเถอะเอาเถอะข้าจะเบามือที่สุดก็แล้วกันนะ นางไม่ยอมแพ้ลองแล้วลองเล่าในที่สุดด้วยความอดทนดุจหินผาและสัมผัสที่อ่อนโยนราวกับสายลมในฤดูใบไม้ผลิ นางก็สามารถทำความสะอาดบาดแผลและใช้สมุนไพรพื้นบ้านที่พอจะหาได้โปะลงไปเพื่อห้ามเลือดได้สำเร็จ เจ้าแมวตัวน้อยดูเหมือนจะรับรู้ได้ถึงเจตนาดีของนางมันจึงหยุดพยศและยอมอยู่นิ่งๆแต่โดยดีแม้ดวงตาจะยังคงฉายแววไม่พอใจอยู่ก็ตาม เมื่อจัดการเรื่องบาดแผลเสร็จสิ้นปัญหาถัดมาก็คือเรื่องอาหารเหมยหลิงมีเพียงหมั่นโถเย็นชืดหนึ่งลูกนางบีออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วยื่นไปจ่อที่จมูกของมัน กินเสียหน่อยนะจะได้มีแรง เจ้าแมวเพียงแค่ดมฟุดฟิตก่อนจะเบือนหน้าหนีไปอีกทางอย่างไม่ยีดีเจียงหยางอี้รู้สึกอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงเขาผู้ซึ่งเสวยแต่อาหารเลิศรสที่ปรุงโดยพ่อครัวหลวงจะให้มาแตะต้องแป้งก้อนแข็งกระด้างเช่นนี้ได้อย่างไรไม่มีทาง อ้าวไม่ชอบหรือเหมยหลิงเกาศีรษะแกรกๆงั้นรอข้าสักครู่นะ นางตัดสินใจเสี่ยงอีกครั้งลอบย่องไปยังห้องเครื่องที่บัดนี้เงียบสงัดโชคดีที่แม่ครัวใหญ่ทิ้งปลาย่างไว้บนเตาหนึ่งตัว นางจึงรีบฉวยโอกาสหยิบเนื้อปลาส่วนที่ดีที่สุดซ่อนไว้ในแขนเสื้อแล้ววิ่งกลับมาที่ห้องอย่างรวดเร็วราวกับพายุหมุน กลิ่นหอมของปลาย่างทำให้เจ้าแมวหญิงผยองถึงกับหูตั้งมันลอบกลืนน้ำลายอึกใหญ่แต่ยังคงไว้ท่าทีสูงส่งเหมยหลิงเห็นดังนั้นก็อมยิ้ม นางละก้างออกอย่างบรรจงแล้วยื่นเนื้อปลาสีขาวนวลให้คราวนี้เจ้าแมวไม่ปฏิเสธมันก้มลงกินอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังคงท่วงท่าสง่างามสมกับรูปลักษณ์ภายนอก กินเก่งนี่นาเหมยหลิงหัวเราะคิกเอาล่ะข้าควรจะเรียกเจ้าว่าอะไรดีนะขนเจ้าขาวเหมือนปุยเมฆแต่ร้องเหมียวเหมียวงั้นข้าเรียกเจ้าว่าเมาเอ๋อก็แล้วกันนะ เมาเอ๋อ เจียงหยางแทบจะสำลักเนื้อปลาคาปากบังอาจสตรีสามัญเช่นนี้น่าหรือจะมาตั้งชื่อให้ข้าแถมยังเป็นชื่อที่น่าขันสิ้นดีแต่เขาก็ทำได้เพียงส่งเสียงแง้วในลำคออย่างไม่พอใจ ซึ่งในหูของเหมยหลิงมันกลับกลายเป็นเสียงตอบรับที่น่าเอ็นดูเสียนี่ นับจากวันนั้นชีวิตของเหมยหลิงก็มีเจ้านายตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชีวิตการแอบเลี้ยงเมาเอ๋อในวังหลวงเป็นเรื่องที่ทุลักทุเลและชวนให้หัวใจวายได้ทุกชั่วขณะเหมยหลิงต้องซ่อนมันไว้ในอกเสื้อคลุมตัวใหญ่ตลอดเวลาที่ออกไปทำงาน เหมยหลิงวันนี้เจ้าดูตัวบวมๆนะไม่สบายหรือเปล่าอาเฟิงเอ่ยทักในเช้าวันหนึ่งขณะที่เหมยหลิงกำลังพยายามก้มลงขัดพื้นอย่างยากลำบากเพราะก้อนกลมๆในอกเสื้อมันดิ้นขลุกขลักไม่หยุด ข้าแค่กินหมั่นโถเยอะไปหน่อยนะนางตอบเสียงอ่อยพลางแอบหยิกเจ้าตัวยุ่งในอกเสื้อไปหนึ่งทีเบาๆโทษฐานที่ไม่รู้จักอยู่นิ่งๆอีกครั้งหนึ่งขณะที่นางกำลังช่วยเด็ดผักในสวนครัวโม่ชิงเดินเข้ามาตรวจงานพอดีเมาเอ๋อที่คงจะเบื่อเต็มทนยื่นหัวเล็กๆที่มีขนสีขาวออกมาจากสาบเสื้อของนางเหมยหลิงใจหายวาบรีบแกล้งทำเป็นไอโขลกโขลกแล้วยัดหัวเจ้านายตัวน้อยกลับเข้าไปทันควัน เป็นอะไรของเจ้าโม่ชิงขมวดคิ้วถ้าป่วยก็ไปพักเสียไปไอใส่ผักที่จะถวายเจ้านายได้อย่างไร ขออภัยเจ้าข้าแค่สำลักน้ำลายนิดหน่อยนางรีบแก้ตัวเป็นพลวัน ทว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดคือยามที่ต้องอยู่ใกล้ผู้อื่นเมาเอ๋อไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้เหมยหลิงเลยแม้แต่คนเดียวหากมีสาวใช้คนอื่นเข้ามาคุยด้วยมันจะส่งเสียงขู่ต่ำๆในลำคอทำให้เหมยหลิงต้องแกล้งทำเป็นท้องร้องเสียงดังเพื่อกลบเกลื่อนอยู่เสมอจนกลายเป็นที่ขบขันของคนอื่นๆว่านางเป็นสาวใช้จอมตะกละไปเสียแล้ว สำหรับเจียงหยางทุกชั่วขณะในร่างนี้คือความอัปยศอดสูแต่ท่ามกลางความขุ่นเคืองนั้นกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆความรู้สึกปลอดภัย ยามที่อยู่ในอกเสื้อของเหมยหลิงเขาได้ยินเสียงหัวใจของนางที่เต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอกลิ่นกายของนางเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆของบุพชาติและแสงแดดมันเป็นกลิ่นที่บริสุทธิ์และทำให้จิตใจที่เคยร้อนรุ่มของเขาสงบลงได้อย่างน่าประหลาดสัมผัสของนางที่คอยลูบหัวปลอบโยนยามที่เขาตื่นกลัวเสียงดังหรือไออุ่นจากร่างกายของนางในคืนที่เหน็บหนาวทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับจากใคร ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีการทรยศหักหลังและใบหน้าที่สวมหน้ากากเข้าหากันอ้อมแขนของสาวใช้ต่ำต้อยผู้นี้กลับกลายเป็นที่หลบภัยเพียงแห่งเดียวที่เขาสามารถวางใจได้โดยสิ้นเชิงค่ำคืนนั้นหลังจากที่เหมยหลิงทำแผลให้เขาเสร็จและเล่านิทานพื้นบ้านที่นางเคยฟังตอนเด็กๆให้ฟังจนจบเมาเอ๋อหรืออ๋องเจียงหยางอี้ก็ค่อยๆขยับตัวเข้าไปนอนขดบนตักของนางอย่างแผ่วเบาก่อนจะส่งเสียงครืดคราดในลำคอเป็นครั้งแรกเสียงที่แสดงถึงความพึงพอใจอย่างถึงที่สุด เหมยหลิงชะงักไปเล็กน้อยก่อนที่รอยยิ้มกว้างจะปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนาง ในที่สุดเจ้าก็ยอมรับข้าแล้วสินะเจ้าแมวหยิ่ง ตอนที่ 2รุ่งอรุณของวันใหม่สาดแสงสีทองอ่อนละมุนผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆเข้ามาปลุกเหมยหลิงให้ตื่นจากนิทรานางขยับตัวอย่างเกียจคร้านพลางยื่นมือไปข้างกายตามสัญชาตญาณหวังจะสัมผัสกับก้อนขนนุ่มฟูที่มักจะขดตัวหลับอยู่ข้างๆนางเสมอทว่าปลายนิ้วของนางกลับสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่าที่เย็นเยียบ เหมยหลิงลืมตาโพลงทันที เมาเอ๋อ นางเรียกชื่อนั้นแผ่วเบาแต่ไร้ซึ่งเสียงตอบรับใดๆนอกจากเสียงลมที่พัดหวีดหวิวอยู่ภายนอกความเงียบสงัดภายในห้องที่เคยให้ความรู้สึกปลอดภัยบัดนี้กลับดูกว้างใหญ่ขึ้นอย่างน่าใจหาย หัวใจของนางดิ่งวูบราวกับถูกถ่วงด้วยหินหนักๆนางลุกพรวดขึ้นจากเตียงอย่างรวดเร็วกว่าสายตามองไปทั่วทุกซอกทุกมุมของห้องพักที่คับแคบใต้เตียงในตู้เสื้อผ้าหลังโอ่งน้ำเล็กๆไม่มีวี่แววของเจ้าแมวสีขาวแม้แต่เงาความหวาดกลัวเริ่มเกาะกุมจิตใจของนางราวกับเถาวัลย์พิษหรือว่าเมื่อคืนมีคนล่วงรู้ความลับของนางแล้วแอบมาจับตัวมันไปหรือว่าบาดแผลของมันกำเริบจนทนไม่ไหวและหนีเตลิดไปตายอยู่ที่ไหนสักแห่ง ความคิดอันเลวร้ายนานับประการพรั่งพรูเข้ามาในหัวจนนางแทบจะเป็นบ้า หยาดน้ำตาเริ่มเอ่อคลอที่หน่วยตาร่างกายที่เคยเปี่ยมด้วยชีวิตชีวาเมื่อมีเพื่อนตัวน้อยอยู่ข้างกายบัดนี้กลับรู้สึกหวงเหวงว่างเปล่าอย่างประหลาดวันนี้นางต้องกลับไปใช้ชีวิตสาวใช้ปลายแถวที่แสนน่าเบื่อตามลำพังอีกครั้งแล้วสินะ แต่ในอีกมุมหนึ่งของวังหลวงณตำหนักเหมันที่โออาแต่เยียบเย็นดุจสุสานร่างสูงสง่าของบุรุษผู้หนึ่งกำลังกระตุกเกร็งอยู่บนเตียงนอนสลักลายมังกรทองอย่างรุนแรงความรู้สึกเจ็บปวดแล่นปราดไปทั่วทุกอนูของร่างกายราวกับกระดูกทุกข้อกำลังถูกบิดและยืดออกในเวลาเดียวกันกล้ามเนื้อทุกมัดฉีกกระชากจนแทบแหลกสลาย อ๋องเจียงหยางอี้กรีดร้องออกมาอย่างเงียบงันในจิตใจก่อนที่สติสัมปชัญญะจะดับวูบไปชั่วขณะและเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเพดานห้องที่คุ้นตาก็ปรากฏสู่สายตาเขายกมือขึ้นมองมันเป็นมือของมนุษย์นิ้วเรียวยาวแข็งแรงไม่ใช่อุ้งเท้าเล็กๆที่มีอุ้งนุ่มนิ่มอีกต่อไป เขากลับเข้าร่างเดิมแล้ว ทว่าความรู้สึกแรกที่ถาโถมเข้ามากลับไม่ใช่ความยินดีแต่เป็นความสับสนและตื่นตระหนกเขาไม่ได้อยู่ในห้องพักเล็กๆที่แสนอบอุ่นของสตรีนางนั้นอีกแล้วเขากลับมายังกรงทองที่เหน็บหนาวของตนเองที่นี่ไม่มีกลิ่นหอมอ่อนๆของบุปผาไม่มีเสียงหวานๆที่คอยเล่านิทานกล่อมและไม่มีสัมผัสอ่อนโยนที่คอยลูบหัวปลอบประโลม นาง ความคิดแรกที่ผุดขึ้นในสมองคือใบหน้าของเหมยหลิง ป่านนี้นางคงตื่นแล้วและเมื่อไม่พบข้านางจะรู้สึกเช่นไร นางจะร้องไห้หรือไม่ นางจะออกตามหาข้าหรือเปล่า ท่านอ๋อง ท่านอ๋องฟื้นแล้ว เสียงร้องด้วยความตกใจระคนยินดีของขันทีเฒ่าเก่าที่บังเอิญเข้ามาตรวจดูความเรียบร้อยในห้องบรรทมดังขึ้นปลุกเจียงหยางให้หลุดจากภวังค์ขันทีเฒ่าเบิกตากว้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อก่อนจะรีบวิ่งถลันออกไปจากห้องตะโกนโหวกเวกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านอ๋องกลับมาแล้วเร็วเข้าไปตามหมอหลวงไปกราบทูลฮ่องเต้ท่านอ๋องเจียงหยางอี้กลับมาแล้ว ข่าวการกลับมาของอ๋องอสรพิษแพร่สะพัดไปทั่ววังหลวงเร็วกว่าไฟลามทุ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหวครั้งย่อมๆจากความตึงเครียดที่ปกคลุมมานาน3 เดือนบัดนี้ถูกแทนที่ด้วยความโกลาหลระคนยินดีเหล่าขุนนางที่เคยอกสั่นขวัญแขวนต่างถอนหายใจอย่างโล่งอกเหล่าทหารองครักษ์กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแต่สำหรับเหล่าข้ารับใช้ชั้นผู้น้อยมันคือสัญญาณเตือนว่ายุคแห่งความสงบสุขได้จบสิ้นลงแล้ว ข่าวนี้ลอยเข้าหูเหมยหลิงขณะที่นางกำลังซักผ้าอยู่กับคนอื่นๆด้วยหัวใจที่เหม่อลอย ได้ยินไหมเหมยหลิงท่านอ๋องเจียงหยางอี้กลับมาแล้วเสี่ยวเหลียงเขย่าแขนนางด้วยความตื่นเต้นเท่านี้วังหลวงก็จะได้กลับสู่ความสงบเสียที จริงหรือเหมยหลิงตอบรับด้วยน้ำเสียงไร้ความรู้สึกข่าวการกลับมาของเจ้านายผู้สูงศักดิ์จะสำคัญไปกว่าการหายตัวไปของเพื่อนตัวน้อยของนางได้อย่างไร ทว่าความประหลาดใจระลอกใหม่ก็ซัดเข้ามาอีกครั้งเมื่อข่าวลือเกี่ยวกับพฤติกรรมของท่านอ๋องหลังฟื้นคืนสติเริ่มถูกปล่อยออกมาจากตำหนักเหมัน ข้าได้ยินจากนางกำนัลที่เข้าไปถวายการรับใช้นะ นางบอกว่าท่านอ๋องดูแปลกไปมากอาเฟิงลดเสียงลงเป็นกระซิบพระองค์ดูอิดโรยและไม่ยอมพูดจากับผู้ใดเอาแต่นั่งนิ่งๆสายตาจับจ้องไปรอบๆอย่างระแวดระวังเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังหวาดกลัว ใช่ใช่เสี่ยวเหลียนรีบเสริมขันทีเกาเผลอทำถาดน้ำชาหล่นเสียงดังท่านอ๋องถึงกับสะดุ้งสุดตัวแล้วแยกเขี้ยวใส่แยกเขี้ยวเลยนะเหมือนแมวไม่มีผิด คำว่าแมวทำให้หัวใจของเหมยหลิงกระตุกแต่นางก็รีบสลัดความคิดไร้สาระนั้นทิ้งไปมันจะเป็นไปได้อย่างไรกัน ในช่วงบ่ายวันเดียวกันนั้นเองฮ่องเต้ทรงมีรับสั่งให้จัดงานเลี้ยงเล็กๆขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการกลับมาของพระอนุชาคนโปรดแม้ว่าอ๋องเจียงหยางอี้จะยังไม่พร้อมพบปะผู้คนมากนักก็ตาม ภายในห้องทรงพระอักษรที่ตำหนักเหมันอ๋องเจียงหยางอี้ในอาภรณ์ผ้าไหมสีนิลยังคงนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ดวงตาคมกริบคู่นั้นกวาดมองไปรอบห้องอย่างประเมินสถานการณ์สัญชาตญาณบางอย่างที่ติดมาจากร่างเดิมกำลังร้องเตือนให้เขาระวังภัยรอบด้าน ท่านอ๋องบ่าวให้ห้องเครื่องเตรียมซุปไก่ตุ๋นยาจีนบำรุงกำลังมาให้พะยะค่ะขันทีเกาประคองถ้วยซุปเข้ามาอย่างนอบน้อมที่สุด เจียงหยางเพียงแค่ปลายตามองก่อนจะเบือนหน้าหนีอย่างไม่ใยดีกลิ่นฉุนของเครื่องยาจีนทำให้เขาอยากจะจามออกมา บ่าวจะให้คนนำของว่างอย่างอื่นมาถวายนะพะยะค่ะขันทีเการีบกล่าวอย่างลนลานมีขนมเปี๊ยะขนมดอกเหมย ปลา คำพูดสั้นๆที่หลุดออกมาจากริมฝีปากของท่านอ๋องทำให้ขันทีเกาชะงักไปครู่หนึ่ง พะยะคะ ข้าบอกว่าปลาเจียงหยางย้ำอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เริ่มจะหงุดหงิดเขาก็ไม่เข้าใจตนเองเหมือนกันว่าเหตุใดจู่ๆถึงได้อยากกินปลาย่างฝีมือของสตรีนางนั้นขึ้นมาจับใจ ขณะที่ขันทีเกากำลังจะรีบออกไปสั่งการตามรับสั่งสายตาของอ๋องเจียงหยางอี้พลันเหลือบไปเห็นลำแสงแดดอ่อนๆที่ทอดตัวยาวผ่านช่องหน้าต่างลงมากระทบกับพื้นพรมขนสัตว์อย่างพอดิบพอดีร่างกายของเขาขยับไปเองตามสัญชาตญาณเขาลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินตรงไปยังจุดที่แสงแดดส่องถึงแล้วทิ้งตัวลงนั่งบนพื้นพรมนั้นอย่างหน้าตาเฉยปล่อยให้ไออุ่นจากแสงแดดอาบไล้ไปทั่วร่างกายมันเป็นความรู้สึกสบายอย่างน่าประหลาดเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก ขันทีเกาและเหล่านางกำนัลที่เห็นภาพนั้นถึงกับอ้าปากค้างนี่คืออ๋องเจียงหยางอี้ผู้เย็นชาและน่าเกรงขามจริงๆหรือ เหตุใดพฤติกรรมของพระองค์วันนี้ถึงได้ดูคล้ายคลึงกับแมวขี้เซาตัวหนึ่งเหลือเกิน และในขณะเดียวกันนั้นเหมยหลิงที่กำลังกวาดใบไม้อยู่ในสวนก็พลันได้ยินบทสนทนาขององครักษ์สองนายที่เดินผ่านไป ข้าว่าท่านอ๋องต้องทรงกระทบกระเทือนพระสติมาแน่ๆนั่งๆอยู่ก็ลุกไปนอนอาบแดดบนพื้นเหมือนแมว นั่นสิแล้วยังรับสั่งให้หาแต่ปลาย่างอีกนะแปลกคนจริงๆไม้กวาดในมือของเหมยหลิงร่วงหล่นลงสู่พื้นความรู้สึกประหลาดบางอย่างแล่นปราดขึ้นมาในหัวใจของนางความรู้สึกที่ทั้งเหลือเชื่อและเป็นไปไม่ได้แต่กลับปฏิเสธไม่ได้ว่าพฤติกรรมเหล่านั้นมันช่างเหมือนกับเมาเอ๋อของนางเหลือเกิน3 วันเต็มๆที่ตำหนักเหมันตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่าพายุสงบภายนอกอาจดูเงียบงันไร้คลื่นลมแต่ภายในกลับคุกรุ่นไปด้วยความตึงเครียดที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่ออากาศภายในตำหนักหนักอึ้งดั่งตะกั่วเหล่าขันทีและนางกำนัลต่างเดินตัวลีบราวกับไร้กระดูกสันหลังทุกย่างก้าวแผ่วเบาราวกับเดินอยู่บนน้ำแข็งแผ่นบางเพราะไม่มีผู้ใดล่วงรู้ได้เลยว่าระเบิดเวลาลูกใหม่ที่ชื่อว่าอ๋องเจียงหยางอี้จะทำงานเมื่อใด กิตติศัพท์ความโหดเหี้ยมในวันๆถูกแทนที่ด้วยความประหลาดที่น่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าอ๋องเจียงหยางอี้ไม่ตวาดไม่สังหารหรือลงโทษผู้ใดอีกต่อไปแต่พระองค์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่คาดเดาไม่ได้โดยสิ้นเชิง นางกำนัลผู้หนึ่งเผลอสะดุดชายกระโปรงตนเองจนเสียหลักเซเข้าไปใกล้พระองค์เกิน3 ก้าวผลลัพธ์คือเสียงขู่ฟ่อที่ดังออกมาจากลำพระศอพร้อมกับพระหัตถ์ที่ตวัดอย่างรวดเร็วดุจเงาแส้แม้จะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายแต่ปลายพระนขาที่ยาวกว่าคนทั่วไปเล็กน้อยก็ได้ฝากรอยแดงไว้บนแขนของนางจนเลือดซิบ นางกรีดร้องด้วยความตกใจและวิ่งหนีออกจากห้องไปทั้งน้ำตา หมอหลวงเฒ่าพยายามจะเข้าไปตรวจชีพจรตามรับสั่งของฮ่องเต้แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกับข้อพระหัตถ์ท่านอ๋องก็สะบัดตัวหนีราวกับถูกของร้อนดวงตาที่เคยเย็นชาดุจน้ำแข็งบัดนี้วาวโรดขึ้นมาอย่างน่ากลัวทำให้หมอหลวงผู้ผ่านโลกมานับสิบสิบปีถึงกับเหงื่อตกไม่กล้าเข้าใกล้อีกเป็นครั้งที่สอง นี่ก็3 วันแล้วนะโม่ชิงขันทีเฒ่าเกาหัวหน้าขันทีประจำตำหนักปรับทุกข์กับโม่ชิงหัวหน้าสาวใช้ด้วยสีหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก3 วันแล้วที่ไม่มีใครเข้าใกล้ท่านอ๋องได้เลยไม่เสวยไม่สรงน้ำไม่ผลัดเปลี่ยนฉลองพระองค์ข้าน้อยหลักกลุ้มใจจนผมจะร่วงหมดศีรษะอยู่แล้ว โม่ชิงถอนหายใจยาวแล้วจะให้ทำอย่างไรได้เล่าท่านหัวหน้าขันทีในเมื่อท่านอ๋องไม่ยอมให้ผู้ใดเข้าใกล้เยี่ยงนั้น ฮ่องเต้ก็ทรงร้อนพระทัยนักรับสั่งให้ข้าหาทางแก้ไขให้ได้โดยเร็วที่สุดข้าจนปัญญาแล้วจริงๆสวรรค์นี่มันเวรกรรมอันใดของบ่าวไพร่เช่นเรากัน บทสนทนานั้นไม่ได้ดังเข้าหูของเหมยหลิงเลยแม้แต่น้อยหลายวันมานี้นางใช้ชีวิตไปวันๆราวกับวิญญาณที่ล่องลอยหัวใจของนางเหี่ยวเฉาลงนับตั้งแต่การหายตัวไปของเมาเอ๋อ นางทำได้เพียงภาวนาให้มันยังมีชีวิตอยู่และปลอดภัยดีเท่านั้นวันนี้นางอดรนทนไม่ไหวอีกต่อไปหลังจากทำงานของตนเสร็จสิ้นนางจึงแอบไปยังห้องเครื่องใช้ลูกไม้อ้อนวอนขอเนื้อปลาย่างชิ้นเล็กๆจากแม่ครัวใหญ่อ้างว่าจะเอาไปกินแก้หิว นางกำปลาย่างที่ห่อด้วยใบบัวอย่างดีไว้ในมือเดินมุ่งหน้าไปยังพุ่มไม้ข้างกำแพงจุดที่นางได้พบกับเมาเอ๋อเป็นครั้งแรก นางตั้งใจจะวางมันไว้ที่นั่นเผื่อว่าเจ้าแมวน้อยจะกลับมาที่เดิมและได้กินมันให้อิ่มท้อง ทว่าเส้นทางนั้นต้องผ่านสวนหย่อมด้านข้างของตำหนักเหมันพอดีขณะที่เหมยหลิงกำลังเดินเหม่อลอยด้วยใจที่เศร้าสร้อยทหารองครักษ์นายหนึ่งที่ยืนยามอยู่ก็ตะโกนขึ้นเสียงดัง ระวัง เหมยหลิงสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจนางรีบหันรีหันขวางจนสะดุดขาตนเองล้มลงไปกองกับพื้นปลาย่างในห่อใบบัวกระเด็นหลุดจากมือกลิ้งหลุนๆไปหยุดอยู่บนพื้นหญ้าที่ถูกตัดแต่งอย่างดีกลิ่นหอมฉุยของเนื้อปลาที่สุกกำลังดีลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณและกลิ่นนั้นเองที่ไปกระทบกับนาสิกของใครบางคนที่กำลังนั่งขมวดคิ้วอยู่บนศาลาริมน้ำ อ๋องเจียงหยางอี้ที่หนีความวุ่นวายออกมานั่งสงบสติอารมณ์อยู่ผู้เดียวพลันชะงักงันกลิ่นนี้กลิ่นปลาย่างที่คุ้นเคยอย่างน่าประหลาดมันไม่ใช่กลิ่นปลาย่างชั้นเลิศจากห้องเครื่องหลวงแต่มันเป็นกลิ่นเดียวกับที่นางเคยป้อนให้เขาทุกค่ำคืนสมองของเขากำลังสับสนแต่สัญชาตญาณในร่างกายกลับตอบสนองอย่างฉับพลันเขาลุกพรวดขึ้นยืนดวงตาคมปลาบดั่งแก้วผลึกที่สะท้อนเปลวเทียนหันขวับไปยังต้นตอของกลิ่นทันที ภาพที่ทุกคนเห็นคืออ๋องเจียงหยางอี้ผู้ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้บัดนี้กำลังก้าวฉับๆออกจากศาลาตรงไปยังร่างเล็กๆของสาวใช้ที่กำลังพยายามจะลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางเงอะงะ ท่านอ๋อง คันทีเกาที่ตามออกมาแทบจะสิ้นสติรีบวิ่งเข้ามาหมายจะขวางแต่ก็ช้าไปเสียแล้ว ร่างสูงสง่าของเจียงหยางหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเหมยหลิงนางเงยหน้าขึ้นสบตาเขาด้วยความตกใจกลัวจนตัวแข็งทื่อเหงื่อการแตกเท่ากราวกับคนจับไข้ใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือด บ่าวสมควรตายขอท่านอ๋องโปรดประทานอภัยนางก้มลงกราบซ้ำๆอย่างต่อเนื่องจนหน้าผากแทบจะฝังลงไปในดิน ทว่าเจียงหยางกลับไม่ได้สนใจคำพูดของนางเลยแม้แต่น้อย สายตาของเขาจับจ้องไปยังห่อใบบัวที่คลี่ออกเผยให้เห็นเนื้อปลาสีขาวนวลน่ากินก่อนจะตวัดสายตากลับมามองใบหน้าของนางอีกครั้งกลิ่นกายหอมอ่อนๆที่คุ้นเคยดวงตาที่ตื่นตระหนกแต่ก็ยังฉายแววอ่อนโยนนี่คือสตรีผู้นั้นสตรีที่มอบความอบอุ่นและความปลอดภัยให้แก่เขา เขาไม่พูดอะไรเพียงแค่ใช้ปลายเท้าเขี่ยห่อปลานั้นเบาๆเป็นเชิงบ่งบอกแล้วจ้องหน้านางนิ่ง ขันทีเกาที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่ถึงกับตาค้างนี่เป็นครั้งแรกในรอบ3 วันที่ท่านอ๋องแสดงความสนใจต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแถมยังยอมให้คนเข้าใกล้ในระยะประชิดถึงเพียงนี้ แม่นางน้อยแม่นางน้อยเขาเรียกเหมยหลิงเสียงสั่นเร็วเข้าถวายปลานั่นให้ท่านอ๋องสิ เหมยหลิงตัวสั่นเทิมราวกับลูกนกนางไม่เข้าใจสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้นแต่ก็ไม่กล้าขัดคำสั่งนางค่อยๆเอื้อมมือที่สั่นระริกไปหยิบห่อปลาย่างขึ้นมาก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วยื่นถวายให้ท่านอ๋องอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว เจียงหยางรับมันมาถือไว้ในมือปลายนิ้วของเขาตั้งใจบังเอิญให้สัมผัสกับปลายนิ้วของนางแผ่วเบาเหมยหลิงสะดุ้งเฮือกแต่ท่านอ๋องกลับไม่แสดงท่าทีรังเกียจใดๆมิหนำซ้ำเขายังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้ขับไล่นางไปเหมือนคนอื่นๆภาพนั้นอยู่ในสายตาของข้ารับใช้ทุกคนที่มุงดูอยู่ห่างๆสร้างความประหลาดใจจนแทบจะกลายเป็นความอัศจรรย์ใจ สวรรค์โปรดขันทีเกาพึมพำกับตัวเองในที่สุดก็มีคนที่ท่านอ๋องไม่รังเกียจแล้ว ชั่วขณะนั้นเองการตัดสินใจครั้งสำคัญก็เกิดขึ้นในหัวของหัวหน้าขันทีผู้จงรักภักดีเขาไม่รอช้าประกาศกร้าวด้วยเสียงอันดังทันที นับตั้งแต่ชั่วขณะนี้เป็นต้นไปแม่นางผู้นี้จะทำหน้าที่เป็นสาวใช้ส่วนพระองค์ของท่านอ๋องเจียงหยางอี้แต่เพียงผู้เดียว คำประกาศนั้นดังก้องไปทั่วบริเวณราวกับอสนีบาตลงกลางใจของทุกคนโดยเฉพาะเหมยหลิงที่ยืนตัวแข็งทื่อเป็นหินไปแล้ว ส่วนเหล่าสาวใช้ที่แอบมองอยู่ต่างก็เบิกตากว้างบ้างก็อิจฉาบ้างก็ดูแคลน นางน่าหรือเสี่ยวเหลียงกระซิบกับอาเฟิงสาวใช้ปลายแถวที่วันๆเอาแต่เหม่อลอยนั่นนะจะไปทำอะไรได้ ชะตาของนางคงถึงฆาตแล้วล่ะอาเฟิงกล่าวอย่างสมเพชการได้เข้าใกล้ท่านอ๋องในยามนี้ไม่ต่างอะไรกับการเอาตัวเข้าไปนอนในกรงเสือ เหมยหลิงไม่ได้ยินเสียงซุบซิบนินทาเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อยในสมองของนางขาวโพลนไปหมด นางถูกลิขิตให้เป็นผู้โชคดีในสายตาของใครต่อใครแต่สำหรับนางแล้วมันไม่ต่างอะไรกับการถูกโยนเข้าไปในปากเหวที่มืดมิดและไร้ทางออกเลยแม้แต่น้อย